สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ชินโจมอเตอร์คอร์สครับสนามเสียน้องสิงห์สองฝั่งมุกดาหาร ใช้ เค ที เอ็ม ตัวแข่งขันในการซ้อมครับ ทีแรกครับ ขอบคุณช่างน้ำครับที่มาปรับโช้ค มีแอดมี ปรับโช้คความหนักอยู่ที่ ลงอยู่ที่สี่บาร์ครับไปแรกห้าบาร์เปลี่ยนไป ตอนนี้ชินโจผสมน้ำมันอยู่ที่ อ่า ยี่สิบครับแต่ชินโจอัดไปแล้วครับ ครับยี่สิบ มีโอกาส มีโอกาสการการเกินครับ ชั่วโมงการใช้งานไม่น้อยหรอก อาจจะขยับการผสม นิดนึง อ่า ยี่สิบห้าครับ เราไปชมกันว่ารอบหนึ่งชินโจใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ ยังมีสะดุดยังมีหยุดนะครับ รอบหนึ่งใช้หนึ่งนาทีประมาณยี่สิบ หกยี่สิบเจ็ดครับ สนามสวยมากชินโจชอบครับ เนินพินิจครับ ไม่ไกลมากครับว่า ขาด ขอบคุณช่างน้ำครับขอบคุณโน่ครับ มา ร่วมขับขี่ชินโจครับ ช่วงนี้อยู่ระหว่างเช็คโชคครับ สนามเสียน้องสิงห์สองฝั่งครับทหาร ไทยแลนด์สนามหนึ่งมกกุมภานี้ครับปลายเดือนกุมภานี้ครับ รถคันนี้ชินโจไม่เคยเกี่ยวครับ ความแม่นยำใช่ครับ ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยเปลี่ยนลูกสูบครับ ยังไม่เสร็จครับยังไม่ดี ยังไม่ smooth เท่าไหร่ครับ ต้องฝึกให้ smooth กว่านี้ครับ สิ้นเดือนนี้เจอกันนะครับสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ครับ เอฟ เอ็ม เอฟ ซี ที ครับ เดี๋ยวน้องสิงห์สองฝั่งมุกดาหารครับ จีโจจะแข่งขันสองรุ่นครับหกสิบห้าล้อ แปดสิบห้าล้อโตครับแปดสิบห้าล้อเลยครับ ลูกระนาดครับ ฝากนักแข่งขันนะครับมาทำการบ้านลูกระนาดนี้ครับ ลึกครับ ดินแข็ง อันตรายมากครับ โยนชนะชุบปืนสมมุติมาแล้วครับ เค ที เอ็ม คันนี้ชินโจ ไม่ค่อย ไม่ค่อยขับจะมาขับ ก่อนซ้อมเท่านั้นก่อนแข่งขันเท่านั้นครับ ผ่านไปหกนาทีครับ เรียบร้อยครับ smooth แล้วครับ เนี่ยเนินนี้ก็ยังไม่ได้ครับ ต้อง smooth ทั้งสองเนินครับ ดินดินเข้าหลังครับ อ่าดินกระเด็นเข้าหลัง ว้า มานี่พอดูให้มานี่ ดิน ดินกระเด็นเข้าหลังครับ พี่โน่มาแล้วครับเดี๋ยวไปดูพี่โน่กันครับ เดี๋ยวไปชมพี่โน่กันครับ ปึ๊บนะครับ รอบหนึ่งพี่โน่ใช้เวลาได้ครับ อืม แข็งแรงมากครับพี่โน่ ผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วครับพี่โน่ ทำเวลาได้ดีมากครับหนึ่งนาที ครับพี่โจครับ ตามช่องชินโจในช่วงในช่วงต่อไปครับครับ